สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมเอาพี่ๆครับผมเฮามาตามกันต่อเลยเด้อพี่ๆเด้อสำหรับเลขปฏิทินแม่น้ำหนึ่งนะครับผมปฏิทินแม่นๆมากนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางชุดนี้เขาดีนะครับผมแม่นมากนะครับผมแม่นติดต่อกันหลายงวดติดแล้วเด้อพี่ๆเด้อนี่เห็นบ่ครับผมสำหรับแนวทางปฏิทินนี่ครับผมงวดนี้ก็เขาอยู่นี่เด้อพี่ๆเด้อสองศูนย์ศูนย์สองก็เขาอยู่นี่นะครับผมเนาะเออก็เขาแม่นมากนะครับผมสำหรับงวดนี้ตรงๆกันเลยทีเดียวเห็นบ่ครับผมนี่เด่นศูนย์นะครับผมเด่นศูนย์กับสี่ก็เข้าตรงสี่หกตรงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่ งวดที่ผ่านมานะครับผมเนาะเอาสำหรับในงวดนี้มาแล้วเด้อพี่พีเด้อเฮามาเบิ่งกันเลยนะครับผมเนาะสำหรับในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมพี่ๆครับผมแต่ว่าแต่ว่าก็อยู่ตรงนี้กับเขานะครับผมผมลืมให้พี่ๆไปเบิ่งนะครับผมนี่ อยู่ตรงนี้กับเขาซีซีแล้วพี่พีเด้อสิงห์เหนือเสือใต้ชุดนี้กับเขาอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เห็นบ่ครับผม ส่วนมากกับเขาอยู่ดีอยู่อยู่แถวนี้นะพี่พีเด้อสำหรับของงวดวันที่สิบหกจะอยู่ตรงนี้กับเขาดีนะครับผมเนาะนี่สิงห์เหนือเสือใต้งวดนี้กับเขาซีซีอยู่ตรงนี้ครับผมตัวเบิ่นเห็นบ่ครับผมเออเขาดีนะครับผมพยากันขากงวดนี้บ่เข้านะครับผมนี่ของงวดวันที่สิบหกนะครับผมมันก็อยู่ข้างล่างนะครับผมเนาะของงวดวันที่หนึ่งมันจะอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับผมนี่ นี่มันจะมีอยู่สองสองชุดให้เบิ่งสองหม่องให้เบิ่งเด้อพี่ๆเด้อนี่เห็นบ่ครับผมนี่เอา งวดนี้เฮาไปตามกันต่อนะครับผมนี่ มาครับผมเปิดให้เบิ่งเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะสปปฏิทินแม่น้ำหนึ่งนะครับผมเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่มาแล้วครับผมเลขธูปปู่เด้อพี่ๆเด้อเลขธูปปู่กับสี่ศูนย์ห้านะครับผมเนาะ เพื่อนคู่คิดก็อยู่ตรงนี้นะครับผมแคปหน้าจอเอาโชคกิโลเมตรอยู่ตรงนี้ก็เขาบอยยูเดอร์พี่พีเดอร์กับเขาดีอยู่ตรงนี้ก็ได้เอานี่พี่ๆแคปหน้าจอกันไว้นะครับผมนี่เอาให้แคปหน้าจอกันทั้งก้อนตรงนี้นะครับผมนะ แคปหน้าจอไว้ไปเบิ่งกันนะพี่พีเดอร์เอานี่ นี่นะครับผมนี่เราอีกตรงนี้ก็สำคัญอยู่ตรงนี้นะพี่พีเดอร์นี่มาแล้วนะครับผมนี่โอ้เลขสวยนะครับผมงวดนี้ ให้เด่นสี่กับศูนย์อีกแล้วนะครับผมเนาะ สี่กับศูนย์มาอีกแล้วนะพี่พีเดอร์ตัวเด่นนะครับผมนี่ จับคู่กับสี่สอง สี่หนึ่ง สี่หก ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกเอาพี่ๆครับผมไปเจอกันตรงกันกับเลขดังของเพื่อนอีกแล้วนะครับผมเนาะสี่กับศูนย์นะพี่ๆเด้อเอาบ่รู้ว่าจะเป็นจังไดงวดนี้เนาะดังมากเหลือเกินนะครับผมศูนย์กับสี่นี่ดังหลายอีหลีบ่รู้ว่าจะมาบ่มางวดนี้ถ้าผมว่ามันดังๆแบบนี้มันมาแห้งแบบนี้ผมว่ามันบ่บ่ใครอยากมาดอก นะครับผมเนาะ ผมลองเบิ่งหลายงวดแล้วตามเขาเจ้าหลายๆงวดนี่ตามเลขดังๆนี่ส่วนมากจะบ่เข้าเด้อพี่พีเด้อเพราะว่ากองสลากเพิ่นก็รู้จักแล้วเพิ่นล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะเอาตามนี้เด้อพี่พีเด้อบ่รู้นะครับผมว่าเขาบ่เข้านะว่าตามสถิติความเป็นไปมันอาจจะเป็นแบบนั้นครับบ่รู้เด้อพี่พีเด้อเอาผู้ใดมักแนวใดก็จัดไปเฮ็ดกันไปนะครับผมเนาะเออมักไปเป็นแนวทางเป็นข้อมูลกันได้เนาะพี่พี่เนาะผมก็บ่แม่นผู้เก่งผู้รู้อิหยังมากมายดอกครับผมเนาะเอาเบิ่งไว้เว้าเว้าไปเว้าไปเป็นแบบ ตามความที่มันเคยเป็นซื่อๆเนาะพี่พี่เนาะเอาเบิ่งเอาเด้อพี่พี่เด้อมักก็จัดขัดใจกับผ่าน เรื่องของโชคของดวงกับว่าเข้าไปออกไปเนาะครับผมเนาะแต่ละโชคแต่ละคนคนบ่คือกันนะครับผมเนาะแต่ละดวงดวงแต่ละของคนบ่คือกันพี่เด้อมากกว่าคือกันพร้อมเอาตามนี้นะครับผมไปเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม